อืมเอาไปขายเมดแล้วบ่วันนี้
กำลังเอาไปขายค่ะ
บ่เออไข่อยู่มันหืนเนาะอันสามบาทเจ็ดสิบเนาะไข่อยู่อะไรนะให้พี่พลอยนะให้พี่พลอยกินเร็วให้พี่พลอยกินเร็ว
เอาตอนนั้น ตันลำเจ็ดห้าสิบ เอาไหมถือเอา
บ่
เออมาไหม
รอหน่อยเด้อจะไปเที่ยวงานทาสด้วยเด้อไปรถตะเก่งนะย้อนความหลังขี่รถตะเก่งไปงานธาตุพนม <laughs>
ไปไม่ได้ไปลงกับพี่ไปไหม
อ่า ขี่รถ ขี่รถตะเก่งไปธาตุพนมนะมินเนาะมินก็ไปขี่รถมินก็ไปด้วยใช่ไหมมินก็ไปด้วยบ่
เล่นกับแม่ไหมทำไป
โอ้ยมันซื้อพ่อละพ่อละ
ไปอยู่บ่
ซื้อพ่อละผู้ขนมเยอะแยะกินไม่หมดแล้วเนาะมินเนาะ
เห็นขนมเต็มบ้านมึงบ่รู้อ่ะ
อืม
หืมขนมเต็มบ้านเลยว่ะ
อืมกินจะไม่หมดแล้วนะมินเนาะ
พอเลย
อืมโอ้น
ตกไหม
โต โตขึ้นฟันหลอ
อืมอืม <laughs>
ฝนตกอยู่บ่เป๋
เฮ้อ
ฝนตกอยู่บ่
มีสองเม็ดสองสามเม็ดบ้านห้าฝนตกบ่
มันตกน้อยนึงอะฮะโอ้ยต้นเป็นต้องตุ่มนะเห็นตกเหิงจะได้ปูมันลงนี่หวะ
แม่แน่นเบิ่งเกิบนั่น
เหลียวเบิ่งเมื่อวานซืน
เอาบ่ เออสัมพร
บ้านเฮาตกจน
สัมพรแน่นว่าบ้านบ้านมะนาวก็ฝนตกมันว่า
อืม
สองสามเม็ดแล้วหาเก็บเสื้อผ้าอามจอย
ฟ้าดังพึ่มพำพึ่มพำ
ตัวบักแห้งแต่ว่า
บ่
ตัวเขิงอยู่
เออ
เขาเคยได้คนเฮาได้ทางบุญน่ะ
อืมอึ้งอ้อละติ
อืม
อืมโอ้แล้วบัดนี้เขาละเหมารถไปงานทาสเนาะโอ้อย่าไปนำอยู่ขี่รถตะเกียงไปตะเก้าเฮาละขี่รถตะเกียงแล้วพอได้ไปเมาอันโหเม่นเผามาจน
เออเห็น
<laughs>
คนไม่ได้เพื่อไม่ได้โหเอ็นนี่
เออเอาเออแม่นเอาโหเม่นเผามาโจพูดละร้อยสองร้อย
ขัดเอง
หัวแมงเผาคือมันแก้ว
มันแก้วตุกว่าตุกค่อยเอิ้นโหเม่นเผาเนาะไอ้มันน่ะแม่พี่คันเพิ่นไม่ได้เม่นเผาแล้วว่าไม่ได้ไปงานทาส
ไอ้เด้อ นะหนูคนไม่ได้โหเอ็นแหละ
อืมไม่ได้โหเอ็นเอิ้นโหเอ็นซ้ำนะ <laughs> เม่นเผายังว่านะอยู่โหเอ็นผู้ไทยเอิ้นนะเนี่ยค่อยว่าเอาอยู่เห็นฝนตกจะโอ้ยเนาะค่อยว่าคักพอดีเย็น
เออ ถ้าเป็นตาละมาไหวอยู่
ดูนางกินลูกอมอย่างอร่อยอร่อยเออ
มันเอาบ่
อืม
ไข่บ่ชมไข่บ่ชมตรงแล้วบ่บ้าน
ข้าวว่าผลมา
เอ๊ะ
เฮา
เอ๊ะเอ๊ะ
มัน
เอ๊ะ
เป็นบางม่อนบางม่อนเด้มื้อ
เอ๊ะ
บ่
นั้นน่ะจุงค่อยแถวอยู่เฮือนนั้นแถวบอกพี่นะก็ไข่ต้มอยู่แต่พี่
บ่
ไข่บางม่อนมีไข่ก็ดีเป็นไข่คือหรือว่าไข่ข้าวปีนนะ
อืม
น้อยอร่อยไหมลูก
ค่อยเบิ่งอยู่ตลาดว่านอนเมื่อกี้นั่นไข่แม่น่ะละไข่ข้าวเปียน่ะละ
อร่อยไหม
เออเออมันมันต้มไข่ข้าวปีนมันไม่ทันได้หลายก็รอไข่ตุ้ม
อืม อืม เออ เอาลงไปแล้วได้บัดนี้เฮ้ยลงไปแล้วได้บัดนี้ เอาเพนเลยลูกเอาขนมเอาขนมขนม
ไปไหน
อืมขนมลูก
โต๊ะ ขนมโต๊ะถ้าเอาขนมให้พี่พลอยอันเลยเพื่อพี่พลอย
ไปไหม
อันเลยเพื่อพี่พลอยนะเลย
ไปเบี้ยก่อน
บายแล้วบัดนี้
แล้ว มา
อ่า
<laughs> เอออ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ อ่ะจุ๊บจุ๊บ
กัน
เออ
อ่า
เออ เออจุ๊บเพื่อนนะจุ๊บเม็ดแล้วจุ๊บพี่พลอย
เบะ
จุ๊บเบะเออ อืม
ไปคิดถึงนะ
เอ
เดี๋ยว้ได้เก็บ
ยจูบอีกเข้าไปอ่ะจูบเข้าไปเออ
โอ้ดูดูดูมีเยอะมีเยอะแต่ก็
เห็นตาคุณนะ เห็นตาตา
จุ๊บ
จุ๊บอัมบุเวะ
เ
จูบเอามูกมา
เออจุ๊บจมูกไหม จุ๊บจมูกไหมมันบอกมิชาติ จุ๊บอะไรนะ
อามูก
ชัด
จุ๊บอะไรนะ
อามูก
มันได้แนวโพมันมันบอกว่ามิชาติ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะไอซี
เอายัง
ปัจจุบันหอดแล้วบอกว่าได้มีหอด
ไปส่องแต่ตลาดโน่น
เนอะ
ตำถุงโน่นโน่นโน่นนี่นี่นั่น
เบเบ้ว่า
อืม
ได้วางกันนะลูก
จุฬาภาตัว
อ่ะจุ๊บหน้าผาก <laughs> จุ๊บหน้าผาก อืมกินหน่อยจ้ะ ให้ใครกินบ้างนะ ให้ใครกินบ้างเนาะอยากกินเด้อยากกินเด้ อยากกินน้ำมินเด้ อยากกินน้ำมินเด้
รีบแล้วเนี่ยนะ
ไหนเอามาแบ่งนะเอามาแบ่งนะซื้อที่ตลาดนะมีอะไรบ้าง แบ่งน้อยแบ่งสวหน่อย อ่ะแบ่งบ้านหน่อยแบ่งป้าให้บ้านหน่อย แล้วไม่มีใครเล่นด้วยนะถ้าไม่แบ่งขนมน่ะ อ่ะให้ใครเล่นด้วยให้ใครเล่นด้วยแล้วแบ่งแล้วแบ่งแล้ว
อยาก
แบ่งแบ่งป้าไทยบ้านแล้ว
กินแล้ว
อ่ะแบ่งแล้วแบ่งแล้วแบ่งแล้ว แบ่งแล้วอ้ำ
เอาละ
อ้ำ อ้ำอ้ำอ้ำ
อืมพอแล้ว
อ้ำอ้ำ แล้วไหนแบ่งชี้อันไหนแบ่งชี้
อืม
อันนี้บ่โอ้อันนี้มันเป็นอะไรมันเป็นขนมอะไรลูก
แต่อันนี้
โอ้อันนี้เราให้ชี้นะโอ้พี่น้องดูเบิง น้องเอ็ดมินให้ชี้ อ้าว มันมันมันสิบ่เฮวแมงน้ำเดียวบ่เฮาบัดนี้ ฟันหลอเหมือนกันเลยเรานะ อ้าว อืมมันก็เป็นแซ่บของมันเด้เฮ้ย
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ ทำไมหนูถึงรู้ว่ามันเป็นแบบนี้
มัน
ทำไมเป็นแบบนี้ มันหมุนติ้วๆทำไมรู้ อ่ะหมุนติ้วๆอ่ะหมุนหมุนเลยหมุนติ้วติ้วหมุนติ้วติ้ว อ่ะหมุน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  เอาอีกไหมข้าวโพดนะ เอาอีกไหมเอาไหมเอากินเอามากินแล้วอร่อยนะมันมันเป็นข้าวโพดอะไรนะเขาบอกว่าเหนียวอันอ่ะกิน กินกับป้าบ้าน อืมอ้ำมันเป็นข้าวโพดหรือว่าเป็นข้าวโพดอัน พันธุ์อีกหนึ่งนะนะพันธุ์พันธุ์เนาะข้าวเหนียวข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเหลืองมันมีข้าวเหนียวเหลืองข้าวเหนียวเพนหรือนี่ล่ะ บ้านเฮาแห่งปู่อยู่ภาษานั่นนะ สมัยนั้นนะเฮาโปะนะ
ก็ข้าวเหนียวลืมแล้วนะ
ข้าวเหนียวเหลืองเนาะ
อืม
แล้วเฮาพาดึกอันนั้นนะเขาปุเฮาเลยพาดึกกิน โปะประสาน
เวลาของเขาอะ
<laughs> ตอนนั้นน่ะเด้เขากินเอ็นงานที่ว่ากกออันเด้ ป้าเดี๋ยวเว้าก็ต้องกินข้าวโพดเหนียวนี่ละ นะมินเนาะ
เวลาของเพื่อ
นะ กันเห็นกันเห็นคลิปล่ามแล้วกันเห็นคลิปล่ามแล้วกันโหอยู่เดียว กันกัน ว่าอีได้เพิ่นแล้วหงเงาะเขากระโพนนี่พากันว่า
แบมือแบมือ
ที่แท้ที่ไหนได้ แม่แอดมินน้อย นะคะเมื่อก่อนก็เราก็รำไม่เป็นเนาะดูคนรำแบบ แบบแบบบ้านๆเนาะ ไอ้บ้านๆเราต้องฝึกใหม่แล้วนะคะเรียนรำอ่ารำของแม่โสระพี
โอ้
โสระพีโสระดารำเมื่อวาน
จบแบบลงไม่ลงตัว
ลงไม่ลงตัวเลยแย่ว่าเปลี่ยนท่าดูเปลี่ยนท่าแล้วมันไม่ได้
กินกี่เด้นี่กินกี่
อ่าไม่ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ